สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา กับคุณกิติกรนันทวงศ์และดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกของเราในวันนี้เลยครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดเดินเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุครบ ห้ารอบครับ นายเจนวองอิสริยกุลกล่าวว่า เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงได้จัดงานเดินเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นการรวมพลังแสดงออกถึงความจงรักภักดี และความประทับใจที่มีต่อพระองค์ท่าน ในฐานะที่ทรงมีคุณูปการต่อประชาชนชาวไทยในด้านต่างๆ สำหรับงานดังกล่าวจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงพระราชดำเนินพร้อมกับผู้ที่มาร่วมงาน โดยจะเดินตามเส้นทางรอบสนามหลวง พระบรมมหาราชวัง ไปสิ้นสุดที่ราชนาวีสโมสร ระยะทางรวม สองจุดห้า กิโลเมตร ทั้งนี้ประชาชนทุกหมู่เหล่าสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้โดยสวมเสื้อเดินเฉลิมพระเกียรติ สีม่วง ปักลายไดโนเสาร์ ซึ่งเป็นภาพวาดฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สองหกเจ็ดห้า หกห้าสองห้า ศูนย์ สองหกเจ็ดห้า หกห้าสองห้า ต่อ หนึ่งศูนย์หก หรือที่สมาคมนิสิตเก่าคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สองสองห้าสาม สองศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ สองสองห้าสาม สองศูนย์ห้าเก้า ครับ